เราจะต้องสู้ครับผม สู้ข้างในแน่เลยครับผมนะจริงๆมันต้องไปเป็นตามขั้นตอนขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากกูไวกว่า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 กูไว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MrNegative นะครับผมและก็มาอยู่ในเกม Fortnite อีกเช่นเคยนะครับในโหมดที่ชื่อว่า Octo Game 2.0 นะครับก็เป็นพล็อตเรื่องที่เราคุ้นเคยกันแน่นอนนะครับผมก็หลายๆท่านก็อาจจะเคยรับชมซีรีส์นี้มาแล้วนะครับก็ Squid Game นั่นเองนะครับผมก็อิงตามซีรีส์เลยนะครับแต่ก็นะฮะ ก็แอบไปเล่น เล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีด่านเสริมเข้ามาด้วยนะครับด่านแรกก็บอกเลยว่าชิลๆแน่นอนนะครับผมแต่ว่าด่านต่อไปนี่ตึงกูบอกเลยตึงจัดเลยนะครับผม <laughs> นะถ้าสำหรับใครที่อยากจะเล่นมอดนี้นะครับก็มีโค้ดอยู่ด้านบนเลยนะครับเขาแปะเครดิตไว้ให้เลยนะครับเราคือผมไม่ต้องหาเลขมาให้เลย <laughs> เขาแปะไว้ให้เลยนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับเรามาดูนะครับว่า คู่แข่งของเรานะมีเยอะหรือเปล่านะครับอุ๊ยอะไรฮะ ได้เลยครับฟิวชั่น เฮ้ย เอาจริงผมยังไม่มีท่านี้เลยนะผมอยากได้มาก มา สาม เราจะมาใน skin goku โรเซนะครับผม goku หัวชมพูนะครับเป็น goku แบ็กนะครับผม โอเคครับเราจะมาเล่น ในด่านแรกนะครับเป็น Green Light Red Light นะครับก็ A E I O U นะครับสำหรับด่านแรกนะฮะก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับผมสำหรับถ้าเกิดว่าไอ้ตุ๊กตานี้นะครับร้องเพลงอยู่นะครับเราสามารถ movement ได้หรือขยับได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหยุดร้องนะครับหยุดนะครับถ้าเราไม่หยุดโดนยิงตายนะฮะ ไปครับผม เริ่มเลยดีกว่านะฮะ เราจะแหงนหัวขึ้นไปด้วยนะครับ หยุดครับ เวลาเราขยับนะครับเราจะมีรีเฟกเล็กๆอ้าวมีคนตายคนหนึ่งครับ ตายครับไอ้ขวาเราอะเฮ้ยไม่ตายว่ะ อันตรายนะเนี่ยอุ้ยตาย2คนแล้วครับ อย่าบังดิ โอ้ย อุ้ยตาย2ครับ เราต้องเล่นละเอียดครับเราไม่รีบครับผม เวลามีเยอะครับ ใจเย็นๆครับ ตายอุ้ยตายอีกแล้ว เราจะรีบไหมข้างหน้าล่ะ ใจเย็นครับ มันรอเราไอ้นั่นอ่ะ มารู้อยู่ <laughs> ถือว่ารู้กัน <laughs> มาเราไม่เล่นคอนเสิร์ตดีกว่าฮะ มา ขาดนักร้องขาดนักร้อง ยังเหลืออีก4คนนะฮะ ยังไม่ผ่านนะครับผม เนี่ยผมชอบอีโมดนี้มากเลยนะครับมันสามารถสร้างสังคมได้ด้วยนะ <laughs> ดูดิคนอื่นเขามากองกันเต็มเลยนะครับผมน่าเสียดายมากเลยฮะถ้าเกิดว่าเปิดไมค์คุยกันได้เนี่ยน่าจะสนุกมากเลยนะครับ โอเคครับผมด่านแรกก็ผ่านไปได้สวยงามนะครับเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับว่าใน port ด่านนี้นะมันมีอะไรบ้างนะ ก็มีเป็นนะครับเป็น port คล้ายๆกับซีรีส์เลยนะครับผมเกมจะ Start ไปเลยนะครับไม่มีการนอนพักผ่อนนะครับผมเราจะเริ่มเลยนะครับก็จะมีการนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเดินเข้าใกล้กาดตายไหมไม่ตายครับ อุ้ยนี่ผมบอกเลยว่าผมตายด่านนี้นะครับผม <laughs> ผมตายด่านนี้ผมแอบโหลดมาก่อนนะครับแอบโหลดมาก่อนว่ามันเป็นยังไงมันน่าสนใจหรือเปล่าแต่สรุปก็คือน่าสนใจนะครับก็เลยมาเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับผมใครที่สนใจนะครับก็โค้ดอยู่ด้านบนเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็เขาให้เวลา2นาทีนะครับสำหรับการที่เราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับผม เราจะต้องสำรวจก่อนนะครับว่ามันมีบันไดไหนบ้างตอนเราเดินไปนะครับเราต้องดูข้างหน้าด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีหลุมนะ มันมีหลุมแน่นอนนะครับผมมันมีหลุมแน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องวิ่งค่อยๆดูด้วยนี่ระวังระวัง นี่ระวังระวัง ไป เอาจริงเราตามเพื่อนไปก็ได้นะครับผม นี่ไอ้นี่น่าสนใจ <laughs> มึงโดดตามกูด้วยไอ้สัตว์ ไปครับ ยังมีเวลาอีกเหลือเฟือนะครับขอแค่เราอย่าตกก็พอนะนั่นไงเห็นไหม <laughs> มันไอ้เหี้ยกูบอก <laughs> กูเคยตกมารอบหนึ่งไงไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งตกอย่างเยอะเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปครับผมยังเหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับถ้าตกปุ๊บก็คือจบเลยนะครับผมไม่อยากเริ่มใหม่นะเอาจริง ไปครับใช่ไหมเนี่ยอุ้ยนี่ไง ถูกทางนะโอเคครับ ผ่านแล้วครับโอ้โหอุ้ยเราน่าจะรอดูเพื่อนก่อนนะเมื่อกี้ เก็บกดครับเก็บกดครับเมื่อกี้อ่ะไอ้ฝั่งนั้นอ่ะจริงๆอ่ะผม ไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นอ่ะผมดันไปเลี้ยวขวาเว้ยไปอยู่ทางบันไดชมพูนะ <laughs> แต่จริงๆอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็คือจบเลยนะครับผมดีนะที่เราตามเพื่อนมานะครับด่านต่อไปแอบดู spoil มานี้นิดหน่อยๆนะครับมันจะเป็นเหมือน เดินตามเส้นนะครับผมเดินตามเส้นขอบเล็กๆนะฮะ เหลือกี่คนไม่ทราบเลยนะครับตอนนี้นะ ไอ้ฟิวชั่นเราไปไหนวะ ไอ้ฟิวชั่น มาไหมครับ ฟิวชั่นไปไหนเนี่ย โอ้โหเพื่อนกู อุตส่าห์ได้มิดแล้วเนี่ย cleaning ครับ เนี่ยเราต้องมาโหมดปกติฮะเปิด music <laughs> ไอ้นั่นกูจำมึงได้เว้ยกูจำมึงได้เว้ยที่มึงวิ่งเข้ากาดอะเมื่อกี้ มาเล่นคอนเสิร์ตกันดีกว่านะครับ เกม Start ใน5วินะครับสงสัยจะเข้ามาหมดแล้วนะครับเพื่อนเราไม่ได้เข้ามาครับฟักทอง น่าเสียดายมาก มีเวลาครับ มีเวลาเหลืออีก โอ้ย จริงๆปกติด่านนี้ต้องแกะสลักนะครับแต่ว่าเรา มาในการเดินอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าจริงๆไม่ได้ยากอะไรนะครับผมถ้าเราเปิด e-mode นะครับ ตกไปตายเลยไหมครับตกไปเริ่มใหม่นะครับผม จริงโดดทำเหี้ยอะไรครับเอาจริงๆเราก็ได้นะ ไม่ได้ยากอะไรนะครับเอาจริง ใจเย็นครับไม่ต้องดูตามเพื่อนนะครับผมดูตามลายเราเลยครับ ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆเดินนะแต่จริงๆเรา ทางมันง่ายอยู่นะครับ ใจร้อนก็พอครับเราดูแค่เส้นเรานะครับเราไม่ต้องไปดูเพื่อนก็ได้ฮะเราไม่ต้องรีบตามเพื่อนนะ เนี่ยเดินเส้นตรงปกติเลยครับ แต่สิ่งที่กังวลนะครับกลัวชนเพื่อนแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับโอเคครับผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับผมด่าน2ก็ผ่านฉลุยนะครับเป็น จริงๆด่านนี้นะครับเราต้องเลียน้ำตาลนะครับผมหรือว่าขุดน้ำตาลนั่นเองนะครับอยู่ในแบบซีรีส์เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี สามเหลี่ยมนะครับดาวร่มนะครับผมแล้วก็มีเป็นวงกลมนะครับง่ายที่สุดก็คือเป็น สามเหลี่ยมเนี่ยครับสามเหลี่ยมง่ายสุดนะครับยากสุดคือร่มนะครับ ร่มเลยนะครับผมจะไม่ spoil ในซีรีส์นะครับก็สามารถไปรับชมใน Netflix ได้เลยนะครับไม่ได้โฆษณาอะไรกับเขาเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าอยากมีบทบาทอะไรกับเขาเฉยๆนะครับผม <laughs> อยากพูดไปงั้นนะครับ โอเคครับผมเราจะมี game start นะครับผม game start อีก15วินะครับ อุ๊ย ไอ้เหี้ย เราจะต้องสู้ครับผม สู้ข้างในแน่เลยครับผมอ่านเมื่อกี้ฮะ เราจะได้อาวุธมาครับ ออกไปครับ นั่นไง นั่น <laughs> เราจะได้อาวุธมาตีกันครับ หาปืนครับเผื่อได้ฮะ อันตรายครับผม กูว่าแม่งต้องมีปืน drop แน่เลยครับผม ออกไป ออกไปครับ ไอ้เหี้ยกูสันตินะเอาจริงๆกูไม่อยากยุ่งกับใครเลย ออกไป ไฟจะดับแล้วเนี่ยไลเอาเนี่ย อันนี้จำลองสถานการณ์จริงนะครับผมในซีรีส์นะครับมันจะเป็นปิดไฟแล้วก็ยิงกันนะฮะ เมื่อกี้ดีนะที่อ่านซับก่อนนะครับ <laughs> ถ้าไม่อ่านนี่ตายแน่เลยครับ จบแล้วครับผมเราไม่สามารถใช้อาวุธได้แล้วฮะตอนนี้จะเริ่มที่ด่านต่อไปนะครับ โอเคครับทุกคนรอดแล้วฮะไม่สามารถคลิกตีใครได้นะครับ โอเคครับบั๊กไปนะฮะรอบหนึ่งครับ ไม่ได้บั๊กครับผมฮะชักไกเยอร์ครับโอ้โห ต้องวัดกับอะไรครับชักไกเยอร์ครับต้องวัดกับอะไรฮะเราจะมาดูครับผมว่ามี trick อะไรหรือเปล่าด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผมไม่เคยมาถึงจุดนี้เลยครับ จุดสูงสุดก็คือนะครับ ก็คือด่านแรกนะครับอันนี้คือครั้งแรกเลยครับ อาจจะมีให้กดอะไรสักอย่างให้สู้กันแน่เลยนะครับผมแบบใช้แรงหรือใช้เมาส์คลิกรัวๆอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้สันนิษฐานดูนะครับ get ready นะครับ to pull นะครับคือเตรียมพร้อมในการดึงนะฮะโอเคครับมา interact ไง โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยแพ้แน่เลย ต้องเจอกูกูนิ้วเร็วกูนิ้วเร็วกูนิ้วเร็วกูไวกว่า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 เอ้ยคุยเป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับเย้กด emote ได้เป้า เรียบร้อยครับ เอาเรื่องฮะเหลือ เท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5โอ้โห เหลือเท่านี้มันจะไปถึงด่านไหนวะเนี่ย เหยียบโอ้โห ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเราจะ get start ในเกมเป็นด่านถัดไปเป็นด่านอะไรนะครับผม ด่านเหยียบกระจกไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกูอยากให้เพื่อนนำมากเลยนะเอาจริงด่านนี้นะครับถ้าเกิดว่าเหยียบผิดครั้งเดียวคือตายห่าเลยนะครับผม <laughs> ต้องรอดูคนนำนะครับเวลาจับอยู่ข้างหน้านะครับผม เราต้อง ยิงบอกเพื่อนนะ ติ๊กไม่ได้ด้วยครับผมใครจะกล้าไปอ่ะ กูเอง <laughs> กูไม่กล้าไป กูไม่กล้าไป ไปดินำไปเลย เวลาจะหมดแล้วอ่ะ ไป มึงนำไปเลย เวลามันใกล้หมดแล้วนะเพื่อน แล้วมันคือแบบว่าคือมันลัดไปแบบอีกฟากหนึ่งไม่ได้ด้วยนะจริงๆมันต้องไปเป็นตามขั้นตอนขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก ถ้าเกิดว่าทางซ้ายทางขวามึงว่ามันจะเป็นฟันปลาเปล่า ไปดิ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยจริง นำไปเลย นำไปเลย ฟันปลาจริงด้วย <laughs> มีเวลา40วิน่ะ กูว่าทางขวาเล่นกับกูปะ กูชนะไอ้เหี้ยเอาดิ <laughs> Dear player นะ congratulations you have won Octo Game นะครับผมเป็นผู้ชนะนะครับ King of Negative นะครับโอ้โห เป็นการเล่นที่เห็นแก่ตัวเหี้ยๆเลยครับ Next round start in ในเวลาไม่ช้านะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับในสำหรับโหมด Squid Game นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นนะครับก็โค้ดแปะไว้เรียบร้อยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ